สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางจักรพันธ์เวิร์ด Official ค่ะ
ก็สวยก็ได้ดอก
มาถึงแล้ว
สวัสดีครับผม
คืออารมณ์ดีแท้ หน้าสดด้วยนี่ เพราะในท่ายังอยู่ เอายังมาถึงแล้วนะครับ
ไม่ใช่บัน
ข้างหลัง
เดี๋ยวนี้
บอก จะมาไปข้างหลังเด้อ โอ้ถอยไหม
เอาพอเลิกๆก่อน
โอ้ยได้บ่นอนี่16นั่น มันไปหมุนมา มันไปหมุนมานั่น16นั่น มันบ่พี่น้องอายุ
แล้วนะคะ
อายุน้องนะครับ
16 17ทิ้งท้ายทิ้งทวนด้วย
17
ไม่ด้วย
วันเกิดสร้างจักรพันธ์18นี่ครับพี่น้องมันออกแล้วก็เลยบ่เอานะ เพราะว่าคันเอามันก็บ่ถือ <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้รถไฟคือคุณ
เส
รถเสียนนท์นี่
อืม
แม่นบ่
เห็นบ่
แม่นอยู่เดะ
ไม่มาช่วงนั้นบ่เห็นรถตู้
แต่ว่า รถเพิ่นเดะ แม่นบ่ อีหลี ครับ ครับ
จะกินข้าวขาหมู
อิหยังเกาะ
อะ กินข้าวขาหมู
เอาขาหมูโอ้ ข้อยละหลีกเลี่ยงว่าซั่นก็ธนาคารตุ้ยมันเนาะ
เอ้าไปแล้ว
มาฮอดก็ได้บักมาฮอดก็ได้แนวแซ่บเลย บักทุเรียน
<laughs> เออ อยากกินยำอยู่บ่ล่ะ
ยำทุเรียน
บ่ล่ะ ยำทะเลจ้ะ
อ๋อ
เออ
เรามาอยู่ใกล้ทะเลเราต้องกินยำทะเลนะครับพี่น้อง ถ้าไปอยู่ใกล้ป่ากินตำป่าพี่น้อง
ตำปลากับ
นะครับ
เอาถือกระเป๋าไปไหมถ่ายรูปไป ถ่ายรูปเลยจ้า เนี่ยมาหาเมียเด้อไปแล้วไปทำบุญ
แม่นหยังล่ะ
เอาแม่หาย ไปแล้ว ยางน้ำคนไป
เอากลัวหน่อย
เข้าไปแล้ว พี่ หนูขอน้ำ น้ำมันอยู่ในถุง
ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ เขาตาโลครับพี่น้องพัทยาใต้นะครับพัทยาใต้เขาตาโล ชลบุรีนะครับพี่น้องมื้อแลงมาพ้อกันเด้อเขาตาโลซอย4ครับพี่น้องครับผู้ใดมาบ่ได้ครับพี่น้องครับกลุ่มปิดได้เด้อครับพี่น้อง356นะครับ3วัน333บาทนะครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มปิดไปท่าได้เลยนะครับพี่น้องสำหรับเหลืออยู่อีก3มื้อนะครับพี่น้องวันที่3วันที่5วันที่6นะครับพี่น้องกับบัตรราคากลุ่มปิด333บาทนะครับพี่น้องครับไปผ่านในกลุ่มปิดเด้อพี่น้องสำหรับใครที่เดินทางมาบ่ได้นะครับพี่น้อง ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังให้ <coughs> พ่อแม่ FC นะครับถ่ายรูปนำนะครับเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาฮอดบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้นี้ผู้ใดมาเนี่ยเอา อิหยังก่อ เอา
อีหลี แม่แก้มเบิ่งอะ แม่แก้มเบิ่ง อุ้ย
โอ้ยตามันแหม จั่งซี้บ่จั่งซี้บ่
ใช่ไหมไม่ได้ถุง
จั่งซี้บ่
เดี๋ยวมันอยู่ข้าง
จั่งซี้บ่
เอาไหมมึง
เอาไหม เอาไหม เอาไหมเฮ็ดจั่งใดก่อ
เอาไหม จักไปคือก็กันเด้อ พี่หมอนว่าแม่นอุ๋งอิ๋งไหลเฮ็ดคือ
<laughs> โอ้ ท่วง
อุ้ยเสียไหม
ท่วงผู้นั้นผู้นี้คือเนาะ
ลาบูบู
คือก็คือเอา คือเจ้าของ <laughs>
โอ้โห
วันนี้นะครับเรา มาพัทยาติดทะเลนะครับเราต้องไปกินตำป่ากันนะครับพี่น้องครับ
ทะเล
ฮะ
โอ้ย เดี๋ยวมันค่อยๆนะ
เออ
โอ้ย
เออไปเขาไปติดเล่นติดเล่นติดป่าเขากินตำทะเลตำไทยไปจั่งซั้น เอาจาก
ได้ชื่อแล้ว
พี่ช้างตกแล้วนะ
มอมแมม
<laughs> ผมว่าบ่ซื้อช้าง
ลาบูบูออกลงไป
ก็สิว่าอยู่เป็ดจะได้สิซื้อช้าง
เป็นจังไหนที่ซื้อสร้าง
เออ
พอซื้อสร้างปุ๊บ
เอามีเด้อัน แม่อยู่ทางบ้านงัวแหม งัวซื้อช้างแหม โอ้ก็งง
แต่คนยังซื้อสร้างเนาะ
ไปเอิ้นไปเคียนงัวได้เอิ้นช้าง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 อยู่
ซื้อมอมแมม
ไปเคียนงัวแหมจะได้เอิ้นช้าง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 บ่แม่นช้างงัว งัวแม่งัว
ระวังรถนะคะ
เออ พระมหานี่เซ็นซุมื้อ
แม่ผม
ฮะ อ๋อ FC ตัวยงมาหามาเล่นนำนะฮะพี่น้อง
สาว
แม่มาหา
เพชร อันนี้พี่ชาย อันนี้พี่ชาย เหมือนกันไหม
ป๊าด เอาคืออยู่ได เอ้า เดี๋ยว พี่ชายพี่มหามาคือพ่อลุงแต่
เอากล้องผมแล้วครับ
อ่ะ พี่ชายพี่มหามาคือพ่อลุงแท้ แม่
เดี๋ยวผม
ล่าสุดแม่แก้มไปฝากเงินหน้าบ่ตรงกันกับบัตรประชาชน
สิตรงจังได๋เนาะ เอา เอ้ย นี่ดอก อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ